สวัสดีครับภูมิจากภูมิใจนำเสนอนะครับผมและสวัสดีลูกค้าจากทางช่อง TikTok ภูมิคา ซี เอช ไว้ด้วยนะครับผมในช่วงของ Full Story Option Plus อี พี ที่สอง เวอร์ชัน Remake มาให้ใหม่นะครับผมตอนแรกเนี่ยขายแบบทรงสืบนะครับผมลูกค้าให้ความสนใจเยอะแต่ลูกค้ายังไม่เห็นภาพนะวันนี้ผมจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วผมสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะครับในคลิปของเรานะครับมี story ของรถตั้งแต่วันแรกที่ได้มานะครับผมจนถึงการทำ car spa แบบ detailing นะครับและการเตรียมความพร้อมก่อนการขายให้ชมเกือบครบทุกขั้นตอนนะครับผมเต็นท์ของเราอยู่ที่คลองหลวงคลองสี่จังหวัดปทุมธานีนะครับเบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างแล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้าท่านใดต้องการเข้ามาชมรถนะครับขอความกรุณานัดล่วงหน้านะครับผมและคันนี้แน่นอนผมบอกก่อนหน้าตาก็อาจจะพบเห็นได้ทั่วไปในท้องตลาดนะครับแต่ถ้าเกิดผมบอกว่านี่คือ D-Max เครื่องยนต์ สามพัน ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โลนะครับใช้กันได้อีกยาวๆเลยและที่สำคัญคือคันนี้คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าจากโรงงานแบบเดิมๆนะครับบอกเลยนะครับไล่ไล่ sport car ยุค เก้าสิบ บางคันเนี่ยมีเหนื่อยนะครับผมนี่ยังแบบเดิมๆนะถ้า remap เนี่ยผมว่าทะลุ สองร้อย แน่นอนนะครับสำหรับสเปคเครื่องตัวนี้นะครับผมสเปคนี้หายากนะครับผมบอกเลยในท้องตลาดนับคันได้เลยนะครับราคาจำหน่าย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมในส่วนของรายละเอียดการออกรถการผ่อนต่างๆเดี๋ยวลูกค้าชม story ก่อนนะครับและเดี๋ยวเราไปคุยกันตอนท้ายคลิปสวัสดีครับภูมิจากภูมิใจนำเสนอนะครับวันนี้ก็มีรถเข้าใหม่คันหนึ่งนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ผมประมูลมานะครับผมก็บอกตรงๆไม่โกหกนะครับถ้าท่านใดไม่สบายใจนะผมก็อยากจะให้มองว่าเอ่อเราซื้อรถกันที่สภาพรถนะครับไม่ได้ซื้อรถกันที่เอกสารหลังเล่มทะเบียนนะครับผมถ้าเป็นรถถูกกฎหมายเนี่ยผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันก็เป็นรถที่ดีคันหนึ่งนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ใช่รถประมูลเนี่ยผมก็บอกตรงๆเลยว่าไม่มีทางที่จะได้รถสภาพขนาดนี้แน่นอนโอเคคันนี้ที่ซื้อเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะครับซึ่งในตลาดเนี่ยหายากมากนะครับไม่ค่อยเจอ สามพัน เดิมๆก็หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าแล้วนะครับประกอบกับว่าเป็นรถที่สวยสภาพดีไมล์น้อยไมล์แค่ ห้าหมื่น โลนะซึ่งถ้าเป็นรถบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ไมล์ประมาณนี้ไม่มีใครขายนะครับผมก็บอกตรงๆบอกด้วยเหตุและผลนะครับผมเราซื้อรถเราซื้อที่สภาพรถนะครับไม่ได้ซื้อว่าเล่มทะเบียนมันลงว่ารถประมูลมาเนี่ยมันจะทำให้แบบเออเป็นรถผิดกฎหมายแล้วมันคือรถที่ถูกกฎหมายนะครับโอเครถวันนี้เดิมหมดนะครับไม่มีอะไรเลยด้วยความที่ว่ามันเป็นรถปี สองพันยี่สิบ มันใหม่มากนะครับแล้วก็ภายในก็มีเลอะเล็กน้อยนะครับทั่วๆไปนะครับตามการใช้งานนะครับผมก็เดี๋ยวเราทำการคาสปาให้อยู่แล้วแต่สิ่งที่อยากจะให้เห็นคือความสวยของแบ็คไลท์ความสวยของผ้าหลังคานะครับรวมถึงพลาสติกแผงกันแดดเนี่ยคือยังไม่เอาออกเลยนะครับผมแล้วก็เป็น สามพัน manual ด้วยนะครับซึ่งสเปคเนี้ยหาค่อนข้างยากนะครับเรียกได้ว่าถ้าเป็นในท้องตลาดเนี่ยส่วนใหญ่เจอแต่ หนึ่งจุดเก้า นะนะครับไม่ค่อยเจอเครื่องยนต์ สามพัน นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเจอก็จะเป็นรถซิ่งไปแล้วนะครับคันนี้คือได้รถบ้านเดิมๆเลยนะครับผมท้ายก็ไม่มีอะไรมากท้ายสวยนะครับไม่มีตำหนิอะไรนะครับอ่าไม่มีอะไรก็จะมีตำหนิตรงนี้หน่อยนึงนะครับตอนนี้เดี๋ยวขอพิจารณาดูก่อนว่าอาจจะไม่เก็บนะครับเพราะว่ามันมันเล็กน้อยมากเลยนะครับผมแต่ตรงนี้อ่ะน่าจะโดนอะไรกระแทกใส่นะครับอันนี้เดี๋ยวขอพิจารณาอีกทีนึงว่าจะเก็บไหมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ่ายเลขไมล์ให้ดูนะครับอ่ะเราคุยกันตามความเป็นจริงนะครับของแบบนี้ไม่ต้องโกหกนะครับรถปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเอ่อไมล์แค่ ห้าหมื่น โลเนี่ยถ้าถ้าไม่ใช่รถประมูลผมก็บอกตรงๆว่าผมไม่รู้จะหาที่ไหนจริงๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราพอบวกกับการทำคาสปาการ service ต่างๆของเราเนี่ยผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่พร้อมใช้งานแล้วประกอบกับว่าความหายากของสเปครถเนี่ยคิดว่าใครที่ติดตามอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนโอเคครับรีวิวโครงสร้างแบบรวดเร็วสวยทั้งหมดเลยนะครับโอเคถ้ารถเกิดคว่ำหรือมีอุบัติเหตุเนี่ยโดยปกติแล้วน้ำหนักรถจะเทไปที่ด้านหน้านะครับแล้วก็จะทำให้บริเวณนี้เสียรูปทั้งหมดอันนี้คือเดิมๆโรงงานนะครับรูกลมคมสวยทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงไม่มีกระแทกด้านข้างนะครับอ่าถ้ามีกระแทกด้านข้างเนี่ยให้นึกภาพว่าเหล็กถูกตีเข้ามานะครับแล้วเราก็ต้องตีออกไปแล้วเราก็ต้องเก็บสีมันก็จะเป็นสี สีรอยโป๊สีพ่นอะไรอย่างนี้นะอันนี้คือเดิมๆโรงงานเลยนะฮะทั้งสองฝั่งเลยนี่นะครับผมพื้นเพิ้นอะไรสวยหมดนะครับนี่นะฮะก็อย่างว่ารถมันใหม่เนาะนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยใหม่หมดเลยนะครับผมโอเคครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ story ของ D-Max Cab ปี สองพันยี่สิบ นะครับเครื่องยนต์ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าจากโรงงานด้วยนะครับคันนี้เดิมๆทุกอย่างเลยนะครับ detail ภายนอกผมไม่ต้องพูดเยอะนะครับและรถเลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โลครับใช้กันได้อีกยาวๆใช้กันจนลืมไปเลยนะครับเรามาคุยกันเรื่อง fitment การจัดทรงเลยดีกว่าคันนี้บอกก่อนว่าไม่ได้โหลดลงเยอะนะครับตัวล้อและยางผมเบิกมาให้ใหม่นะครับผมและที่สำคัญคือไม่ล้นไม่ยื่นตำรวจไม่จับตรวจสภาพผ่านทุกปีแน่นอนนะครับผมอันนี้การันตีได้ตอนหลังเทรนด์การแต่งรถของลูกค้าเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปแต่คันนี้ที่ไม่โหลดลงเยอะเพราะว่าเผื่อบางท่านนะครับเอาไปแบบเน้นใช้งานเป็นหลักมากกว่าในส่วนของภายในนะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมผ่านมือผมเนี่ยรับประกันว่าภายในเนี่ยคันนี้ผมพูดแบบนี้เลยนะครับน้องๆป้ายแดงเลยดีกว่านะครับผมเพิ่มเติมคือหุ้มเบาะหนังเดินดำด้ายแดงพร้อมปุรูมาให้ใหม่นะครับรับประกันว่าลูกค้าเห็นลูกค้าจะต้องชอบลูกค้าจะต้องชมว่านี่มันรถป้ายแดงชัดๆเลยนะครับภายในว่าสวยแล้วนะครับเปิดห้องเครื่องมาผมรับประกันว่าลูกค้าต้องชมว่าสวยมากๆเผลอๆมากถึงมากที่สุดด้วยนะครับผมน้องๆป้ายแดงกันเลยนะครับสำหรับห้องเครื่องรถคันนี้รับประกันเรื่องอุบัติเหตุไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับเครื่องยนต์เดิมๆไม่เคยมีการ modify ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าจากโรงงานนะครับผมบอกเลยถ้า remap เนี่ยสงสัยทะลุ สองร้อย แน่นอนสเปคนี้ไม่ค่อยเจอบนท้องตลาดนะครับส่วนใหญ่จะเจอแค่ หนึ่งจุดเก้า เท่านั้นนะครับผมจบกันไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ detail การรีวิวรถคันนี้นะครับคันนี้จริงๆไม่มีอะไรมากนะครับถ้าไม่ได้มองเรื่องของสเปครถความสะอาดนะครับผมก็คงจะเป็นในเรื่องของราคานะครับราคาจำหน่ายรถคันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุณจะได้รถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โลนะครับใช้กันได้อีกเป็น สี่ห้า ปีสบายๆเลยนะครับหรือใครจะเอาไปทำแรงนะครับผมการันตีว่าทำง่ายเพราะว่าเครื่องยนต์ สามพัน โรงงานก็มีให้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัวแล้วครับผมว่าทำอีกนิดนึงทะลุ สองร้อย แน่นอนนะครับผมผ่อน อ่าจริงๆน่ะรถคันนี้ผ่านการ certify จากทางแบงค์นะครับได้ดอกเบี้ยถูกนะครับแต่ดอกเบี้ยถูก ปริมาณการผ่อนจำนวนปีการผ่อนเนี่ยจะต้องน้อยนะครับเราคุยกันตามหลักความเป็นจริงเลยเอาแบบสบายๆนะครับหกหรือเจ็ดปีนะครับถ้าเจ็ดปีเนี่ยอยู่ประมาณสัก เจ็ด เอ็กซ์ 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 นะครับหกปีอยู่ประมาณสัก แปด เอ็กซ์ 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 นะครับบวกลบยังไงเนี่ยอยู่ที่ว่าลูกค้าจะไปจบที่ไฟแนนซ์ไหนนะครับผมและข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับด้วยความที่ว่าเขาเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยนะครับผ่านการ certify นะครับยอดจัดเต็มเนี่ยทะลุ ห้าแสนห้าหมื่น ขึ้นไปอีกนะครับผมแต่ว่าจัดแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทก็พอแล้วนะครับเอาแค่ราคารถก็พอนะครับถ้าลูกค้าจัดได้เต็มนะครับฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันโอนจัดนะครับฟรีให้หมดนะครับฟรีถ่ายของเหลวให้ก่อนส่งมอบด้วยนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผมและคันนี้เผอิญว่าอยู่ในช่วงของ Full Story Option Plus นะครับผมก็ขอขึ้น Option ไว้เล็กน้อยแล้วกันเผื่อท่านใดต้องการอุดหนุนเป็นกำลังใจให้ผมเล็กน้อยนะครับผมแต่บอกก่อนว่าผมขออนุญาตไม่ได้รับในเรื่องของการแปลงไฟหน้านะครับผมเพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับในจุดนี้นะครับผม บอกเลยใครกำลังหา D-Max สามพัน แรงๆจากโรงงานสักคันหนึ่งนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนและก่อนจะจบคลิปในวันนี้นะครับฝากลูกค้าติดตาม YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา ซี เอช ด้วยด้วยนะครับลูกค้าท่านใดต้องการเห็นรถเข้าใหม่ก่อนใครนะครับสามารถติดตามผมได้ในช่อง TikTok นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมบอกเลยด้วยสเปคของเขา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเนี่ยลูกค้านับคันที่ขายในท้องตลาดได้เลยนะครับมีน้อยมากๆนะครับผมไปลองขับ หนึ่งจุดเก้า ดูก่อนถ้า หนึ่งจุดเก้า เพียงพอสำหรับท่านท่านซื้อ หนึ่งจุดเก้า แต่ถ้าเกิดขับ หนึ่งจุดเก้า แล้วไม่พอนะครับรู้สึกว่ามันต้องไปทำอีกเยอะนะครับ สามพัน โรงงานตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับผมฝากลูกค้าติดตามไปด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ